มาข้อที่แล้วว่าง่ายนะพี่ว่าข้อนี้น่าจะง่ายกว่า นะอย่าลืมนะครับโจทย์ง่ายก็มีข้อเสียนะ ข้อเสียคือน้องห้ามพลาดเลย หรือถ้าพลาด ต้องพลาดแล้วไม่เจอ choice ก็ได้ทำใหม่ ถ้าพลาดแล้วไปเจอ choice โอ้ย ต้องบอกว่าเมื่อเช้าออกจากบ้านนี่ไปเหยียบธรณีประตูหรือว่ามีตุ๊กแกทักหรือเปล่ามีจิ้งจกทักหรือเปล่าโชคร้ายสุดๆถ้าพลาดแล้วยังเจอ choice ข้อนี้ง่ายของแท้เลยลูกนะมาดู2กำลัง x เท่ากับ8 8มองเป็น2กำลัง3คูณ2กำลัง y ฝั่งขวามือครับเลขยกกำลังคูณกันฐานเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน2กำลัง x เท่ากับ2กำลัง3บวก y นะตามหลักการเลขยกกำลังเลยเรียนนะสมัยม.1 แล้วฐานเท่ากันเลขชี้กำลังก็ต้องเท่ากัน นะฐาน2เหมือนกัน ฐานเท่ากันเลขชี้กำลังก็ต้องเท่ากันเป็นสมการที่1สมการที่2ไม่ต้องจัดรูปอะไรเลยครับเขาให้มาแล้ว เอาค่า x จากสมการที่1แทนลงในสมการที่2มันจะได้ว่า 2x x แทนด้วย3บวก y 6บวก 2y ไม่งงนะลูกกระจาย2เข้าไปบวก y เท่ากับ6เอาพี่ ย้ายไปลบเป็น0อ่ะ 3y เท่ากับ0 3คูณอยู่ก็ย้ายไปหารสิลูก y ก็เป็น0 y เป็น0แทนกับสมการแรกครับ x ก็เป็น3จบ ตอนสุดท้ายมีลูกเล่นเล็กน้อย นะโจทย์ถาม2เท่าของ3กำลัง x บวก4เท่าของ3กำลังลบ y 3กำลัง x x เป็น3บวก4เท่าของ3กำลังลบ y 3กำลัง0 3กำลัง3 27 27คูณ2 54อะไรก็ตามแต่ยกกำลัง0มีค่าเป็น1ยกเว้น0กำลัง0นะถ้า0กำลัง0หาค่าไม่ได้ นะครับ อย่าลืมนะ โจทย์ง่ายอย่างนี้ห้ามผิดเด็ดขาด นะถ้าผิดก็ขอร้องว่า จะเจอ choice จะได้เริ่มทำใหม่ นะครับถ้าทำผิดแล้วเจอ choice นี่วุ่นเลย แล้วก็ห้ามข้าม นะถ้าดูแวบแรกมันยากเนี่ยใจเย็นๆลูก จะหลดปากกาทำสักนิดนึงก่อน มองว่ายากทำอาจจะไม่ยากก็ได้ นะอย่าเพิ่งตัดสินทุกอย่าง จากตาเห็นลองจะหลดปากกาทำสักบรรทัด2บรรทัดอาจจะถึงบางอ้อก็ได้ นะครับอ่ะผ่านไป